ถึงแม้ว่าเราจะเลือกผู้นำไม่ได้ แต่ว่าเราก็เป็นผู้นำที่ดีได้ ถูกไหมครับ วันนี้ผมมี สี่ อย่างที่ CEO อย่าหาทำตามมาครับ สี่ อย่างที่ CEO ห้ามทำเด็ดขาดเลย อย่างที่หนึ่งนะครับ CEO ที่ดีสั่งอะไรไปแล้ว ห้ามคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ เออ ยังไง งงงง <laughs> คือถ้าสมมุติว่าเราสั่งลูกน้องไปว่า เอาส้ม ส้มทำเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ แล้วก็ดูนะ เดี๋ยวพี่เข้ามาตรวจ พอถอยออกมาปุ๊บ นึกในใจ เฮ้ย ส้มทำไม่ได้หรอก สั่งไปอย่างนั้นแหละ เนี่ย มันถ้าอย่างนี้น้องเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่า เพราะว่าถ้าคุณคิดว่ามันไม่สำเร็จ มันก็จะไม่สำเร็จ <laughs> เป็นอยู่ป่ะ ข้อสองนะครับ อย่าด่วนตัดสินใจอะไรแบบผิวๆ คือถ้าสมมุติว่ามีพนักงานคนหนึ่งที่เขาชอบทำอะไรแปลกๆ อย่างเช่นมาสายเป็นประจำ ทานข้าวกลางวันเสร็จช้ามาก เข้าห้องน้ำเป็นเวลานาน ทำอะไรที่มันขัดหูขัดตาอะไรเงี้ย อย่าตัดสินเขาแบบผิวๆ เฮ้ยที่เขามาสายเพราะว่าอะไร บางทีเขาจะต้องทำอาหารให้แม่ตอนเช้า บางทีเขาจะต้องไปส่งลูกอีกสามคนอะไรเงี้ย หรือว่าที่มันเข้าห้องน้ำนานๆคืออะไร คือห้องน้ำสะอาดได้ทุกวันนี้เพราะมันนะ เพราะมันเข้าไปมันจะแบบมันเห็นสกปรกแล้วมันทนไม่ได้ มันต้องไปล้างไปเช็ด ต้องไปเช็ดเคาน์เตอร์ เฮ้ย จริงๆมันมีที่มาที่ไปนะ ลองเข้าไปถามเขาหรือยัง <laughs> เป็นอยู่ป่ะ อย่างที่สามคือห้ามเป็นคนเจ้าอารมณ์
ไม่ได้โมโหเลย อารมณ์ดีทำไมทำไม
บางทีนะครับ เห็นลูกน้องทำผิด ทำนู่น อ้าว เล่น Facebook อยู่ อ้าว ดูไลฟ์สดอยู่ อ้าว เปิด YouTube ดูนั่นดูนี่ อ้าวทำไมไม่สนใจทำงานนี้ เขากำลังพยายามจะตอบคำถามของคุณก็ได้ว่าเขากำลังจะหาข้อมูลนั่นเองอะแต่ว่าเข้ามาเห็นแล้วโหเป็นอารมณ์แล้วเป็นเกิดนู่นยิ่งโหหัวเสียจากนู่นนี่นั่นมาเสร็จปุ๊บมาเห็นใครไม่ทำอะไรไม่ถูกหูถูกตาแล้วก็เราก็ไปอาละวาดเขาเฮ้ยอย่าไปทำแบบนั้นนะครับ เราอะอยากจะให้ลูกน้องเขาปฏิบัติกับเรายังไงอะเราก็ควรจะต้องปฏิบัติกับเขาอย่างนั้น <laughs> เป็นอยู่ป่ะ และอย่างที่สี่อันนี้สำคัญที่สุดเลยก็คือ CEO ห้าม low tech เออ ถ้าคุณ low tech เมื่อไหร่นะ คุณจะตามหลังบริษัทอื่นๆแบบขาดลอยเลย CEO บางคนนี่มาถึง เอ้ย เอ่อ โอนเงินไปนะ โอ้โห โอนเงินยังไม่เป็นเลย เอาทำไม เอ้ย ตอบไลน์แก้รูปหน่อย แล้วก็โพสต์นู่นนี่นั่น คือทำเองไม่เป็นสักอย่างนะ มัน มันจะทำได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวนี้มันต้องพัฒนาแล้ว <laughs> เป็นอยู่ป่ะ ผมเชื่อว่าถ้าทั้ง สี่ ข้อนี้เราหลีกเลี่ยงได้ คุณจะเป็น CEO ที่วิเศษมากเลย ย้ำอีกทีหนึ่ง ข้อที่หนึ่ง คือห้ามคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ข้อที่สอง ห้ามมองอะไรแบบผิวๆ ข้อที่สาม ห้ามใช้อารมณ์ และข้อที่สี่ ห้ามโลเทค จำไว้อยู่อย่างหนึ่งว่าเราอะเลือกผู้นำไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นผู้นำที่ดีได้ สัปดาห์นี้แค่นี้ก่อนละกัน แล้วเจอกันใหม่กับผม Jirapat Light Up Your Business สวัสดีครับ
How we gonna stop the time? The one.